แล้วก็ทักษะใช่ครับ
อืมสติเออทักษะด้วยสติด้วยประสบการณ์ด้วย
สติด้วย ใช่ครับ
อ๋อ
feel นั้นผมก็เลยเลือกเลยว่าผมรู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ล้ม
อ่า
พอล้มปุ๊บผมก็เลยถีบรถออกเลย
ก็คือทิ้งรถเลย
ผมรอบเครื่อง
อืม
มองดูรอบเครื่องรอบเครื่องไม่ตก
อืม
ทีเนี้ยผมรู้แล้วว่าเครื่องไม่ได้เป็นไร
อ่าโอ้โหดุ้งจัด
พอมันพอมันชนฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมอยู่ที่ร้านโอ๊ตโอ๊ตช็อปครับอ่าหลายคนที่ติดตามโอ๊ตโอ๊ตนะครับเป็น
มัน
เอฟ ซี โอ๊ตโอ๊ตก็จะรู้ว่าพี่โอ๊ตเกิดอะไรขึ้นตอนไปทริปล่าสุดนะครับนี่นะฮะโอ๊ตโอ๊ตช็อปนี่แต่ผมก็ยังไม่เห็นตัวจริงนะเพิ่งมาวันนี้แหละเออสวัสดีพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหขอดูจะดูสภาพคนก่อนดีกว่าเออดูสภาพคนก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างพี่โอ๊ต
ก็มีแผลฝั่งนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้
โอ้โห
ที่แขนแล้วก็เอวสองข้างครับ
เออเฮ้ยแต่อุ้ยน้อยนะพี่โอ๊ต
น้อยๆครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นไม่มีแบบฟกช้ำอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลยเหรอ
เป็นแผลถลอกแบบเนี้ยครับ แผลถลอกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอ้โห
ก็คือมันจะมาเป็นกลุ่มใหญ่ใช่ไหมพี่แต่ผมออกมาชุดแรก
อ่าอ่าอ่า เออระยะอยู่ใกล้กันไหมรถแต่ละคัน
ๆ ไม่ไม่ไม่
ก็ห่างกันอยู่เนาะเพราะว่าเรานั่งขี่ธรรมดาปกติ
ห่างห่างอยู่ครับ ใช่ครับ นั่งขี่ เพราะว่าผมต้องขี่ดู ผมจะขี่ดูน้องกลุ่มข้างหลังด้วย เพราะว่ามันมีกลุ่มรถไล่ข้างอะไรไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า เออเอามาเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยพี่โอ๊ตก่อนที่จะไปดูสภาพรถ
ใช่ ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่โอ๊ต
ผมก็ขี่ไปเที่ยวปกติอ่ะ
เออ
ตามปกติเลยก็คือขี่ขึ้นไปทับเบิก
อืม
ขี่ลงมา แล้วก็ออกจากทับเบิกมาสิบกว่าโลมาเติมน้ำมัน
อืม อ่าอ่า
อ่า แล้วก็ขี่กลับมาอีกสิบโล
อ่า
เพื่อจะขึ้นเขาค้อ
อือฮึ
เพื่อพอขึ้นเขาค้อเสร็จปุ๊บ ช่วงขาลงฝนมันตกหนักพี่
อืม อืม
ผมก็ขี่ลุยฝนก็ลงมาเลย
โอ้โหเฮ้ยอย่าบอกว่าพี่โอ๊ตขี่จากนี่
ครับ
จากร้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไปนู่นนะนะ
ใช่ครับ
ทับเบิงนะนะ
ใช่ครับ
โอ้โห คุณพระ
ขี่ไปเลย แล้วก็ก็ฝนตกไปตกอยู่ช่วงดอนมงก่อน
อ่า
อ่า ถ้าตกดอนมงเสร็จปุ๊บ แล้วก็พอเข้าเขตชุมแพก็ไม่ตกละ
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็ขึ้นน้ำหนาวกัน
อืม
ก็ไปตกไปปลอยช่วงน้ำหนาว แต่ก็แฉะทั้งทางอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ถือว่าเจอเจอเจอบ้างเนาะฝนเนาะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออแต่ก็ถือว่าขาไปเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรปกติปกติมากขากลับล่ะทีเนี้ยอ่า
ไม่ได้มีอะไรครับ ขากลับมันจะเป็นช่วงที่ว่าผมขึ้นไปเขาค้อแล้ว
อืม
ขึ้นไปเขาค้อก็ยังปกติอยู่ ยังยกล้อยังอะไรกันอยู่ <laughs> ใช่พอขาลงจากเขาค้อฝนตก
<laughs>
ตกเลยตกหนัก
ตกเลย
ตกหนักมากครับ
พี่โอ๊ตขี่ผ่าฝนเลยเหรอ
ขี่พาฝนเลยครับ
เออ
ก็จะมีผมเห็นมันมีกลุ่มเอ่อ X-Max Forza เขาลงไปก่อน ผมก็เลยขี่กันลงไป พอขี่ลงไปปุ๊บ ผมหันไปอีกทีก็คือกลุ่ม Forza เขาจอดกันอยู่ข้างทางกันหมดแล้ว จอดอยู่ศาลากันหมดแล้ว
อ่า อ๋อ
แต่พวกผมก็ขี่ลุยฝนกันลงไปเลย
อ๋อคือเขาคือเขาเบรกเขาไม่ไหว
ใช่ครับ
ไม่ไหวกับฝน
ใช่ครับ
พี่โอ๊ตบอกเฮ้ยมาเฮ้ย
มาเถอะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คือมันได้ลงมาแล้วครับ ได้เปียกแล้ว
อ่า
พอได้เปียกปุ๊บผมก็ลงกันมายาวๆเลยครับ ก็ลงมาทีนี้ก็ขี่ ผมก็เหมือนเดิม ขี่นำกลุ่มแล้วก็จะหันมามองน้องเรื่อยๆเป็นระยะ
อ่าแต่ระหว่างทางนี้ก็ไม่ใช่ว่าขี่ตลอดไม่ได้เช็คอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเช็คตลอดใช่ไหม
เช็คตลอดครับ
เออเช็คตลอด
เช็คตลอด แล้วก็เล่นตลอดด้วย
อืมอืม เล่นตลอด
<laughs> ใช่ครับ
เออ
ก็หันมาเจอกันก็ใส่อย่างเดียวครับใช่
อ่า จุดเกิดเหตุล่ะพี่โอ๊ตเอาเอาก่อนก่อนก่อนจุดเกิดเหตุจุดที่เช็ครถล่าสุด
ครับ
อ่า
คือเป็นปั๊มเอ่อ
ขากลับนะอันนี้ขากลับแล้ว
น้ำหนาวใช่ปั๊มน้ำหนาวทีเนี้ยผมแวะแวะเช็ครถเติมน้ำมันกันรถยนต์ต้องเติมน้ำมันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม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 
ทีเนี้ยผมก็แวะเติมน้ำมันกัน
อืม
ผมก็ไปซื้อกาแฟมานั่งกินผมก็นั่งกินไปแล้วผมก็นั่งมองยางไปด้วย
อ่า
แล้วผมก็เช็คล้อเช็คอะไรเนี่ยครับเช็คเบรกเช็คอะไรเนี่ยครับเช็ค
อ่า อ่า ก็ปกติ
ผมก็ยังมาเขย่าท่อเล่นอยู่เลยว่าไอ้ท่อมันจะหลุดไหมอะไรเงี้ยอ่าผมก็ยังมาเขย่าแล้วเช็คดูมันก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็ถามพวกน้องว่าพร้อมกันยังอะไรเงี้ยเขาเช็คกันเสร็จหรือยังอะไรเงี้ยเช็คเสร็จปุ๊บผมก็ออกเลย
เออ อ่า อ่า
ผมก็ออกทีเนี้ยผมก็ขี่ขึ้นน้ำหนาว
อ่า
ขาขึ้นน้ำหนาวนี่ <coughs> แปลงร่างจาก เด็กแว้นเป็น MotoGP นิดนึง
<laughs> เฮ้ย
ใช่ครับ
มีสาดโค้งเหรอ
มีสาดโค้งนิดหน่อย
เฮ้ยเวฟสาดโค้งเนี่ยนะ
สาดโค้งกันไปเลยครับ
อ้าวเรื่อง
ทีนี้ผมก็เล่นเล่นรถกันมาทีนี้ก็จะจอดรถเป็นระยะเป็นระยะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าพอมาถึงสะพานห้วยตองผมก็จอดเช็ครถเช็คอะไรกัน
อืม อืม
ก็ปกติไม่มีอะไร
ก็ถือว่าเช็คตลอด
ใช่ครับ
ระยะการเดินทาง
ใช่ครับ
เออ
คือจอดปุ๊บก็จะเช็คกันละเช็คก่อน
ก็ไม่มีแบบจุดที่ว่าเอ้ยมันมันน่าจะเกิดได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เออไม่มีเลย
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยคือผมจะเป็นคนซีเรียสเรื่องเบรกเรื่องยางเรื่องล้ออะไรเงี้ย
อืมโอ้ยสำคัญมากนะ
คือช่วงล่างใช่ผมจะซีเรียสเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าทางที่ผมขี่มันมีฝน
อืม
มีฝนมีน้ำอะไรเงี้ยผมก็จะเช็คเรื่อยๆ
อ่าอ่า
ทีเนี้ยพอมัน เหมือนกับแบบว่าผมก็ขี่ยาวๆมาใช่ไหมขี่ยาวแล้วทีเนี้ยเหมือนกับประมาณว่าทั้งร้อน
อ่า
ทั้งหนาวทั้งฝน
โอ้โห
ทั้งอะไรเงี้ยคือมันมาครบ
สามฤดูกาลครบเลยในทริปเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยผมก็ขี่มาเรื่อยๆเลยผมก็ขี่เรื่อยๆแต่ระหว่างขี่เนี่ยคือผมเล่นทั้งทางเลยนะเล่นทั้งทางแล้วก็มาจอดปั๊มล่าสุดก็คือปั๊มชุมแพ
อ่า อ่าปั๊มชุมแพ
อ่า ปั๊มชุมแพนี่คือเหมือน feel เหมือนอ่าหัวเทียนจะบอด
อ่าขากลับละขากลับละอ่า
แต่ใช่ครับ feel หัวเทียนจะบอดแต่ปลั๊กหัวเทียนน่ะน้ำมันเข้า
อ๋อเออเราตากฝนทั้งทาง
มันก็มีวอดบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับทีเนี้ยผมก็เลยจอดเช็คจอด
อ่าอ่า
service กัน
อืม
อ่าพอ service เสร็จปุ๊บก็ปกติดี
อืม
ผมก็ขี่ออกจากชุมแพมา
ก็ขี่ได้ยาวๆ
ยาวๆครับ
จนกระทั่งพี่โอ๊ต
มาถึงเอ่อหนองเรือ
หนองเรือ
เข้าหนองเรือครับ
อ่าอ่าอ่า
เข้าหนองเรือขาเข้าหนองเรือนี่ มันเริ่มจะมืดแล้วผมก็เริ่มทำเวลากันแล้ว
อ่าอ่าช่วงนั้นประมาณกี่โมงพี่โอ๊ต
อ่าพอ ทุ่มสองทุ่มมั้งครับ
โอ้ค่ำละค่ำละอ่า
สักทุ่มสองทุ่มเพราะว่าผมไปเสียเวลาเช็ครถกันอยู่ปั๊มชุมแพ
อืมอ่า
ทีนี้ผมก็ขี่ยาวๆกันเลยชุมแพมาได้มาถึงหนองเรือได้กำลังเข้าหนองเรือรถมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ขี่กันปกติใช่ใช่
เออก็ปกติดีเพราะเราเช็คแล้วเรามั่นใจ
ใช่ครับก็ปกติดีทีนี้ผมก็เริ่มเริ่มใช้ความเร็วกันขึ้นละ
อ่า อืมอืม
แต่ก็ยังนั่งขี่กันปกติมองน้องกลุ่มหลังด้วย
อืม
อ่าทีนี้ผมก็จะใช้ความเร็วอยู่ในช่วงที่แบบว่าน้องข้างหลังตามทัน
อืมอืม
น้องข้างหลังในที่นี้ก็คือน้องที่มันจะมีพวกรถดีด
อืมออโต้
เจียวโน่ไล่ข้างอ่ารถไล่ข้างอะไรเงี้ยรถ
อ่า ไล่ข้าง
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห ขี่กันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่โอ๊ตร้อยบวกบวกอ่ะ
ผม อ่ะร้อยบวกบวก
เออเออร้อยบวกบวกพอ
feel feel ผมก็ร้อยบวกบวก
อ่าอ่า
แต่ที่เนี้ยคือผมอยู่กลุ่มหน้า
อืมอืมอืม
ผมก็ยืนพื้นมาเรื่อยๆแล้วก็หันไปมองน้องเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็อยู่อยู่กับคาร์สามร้อยพวกฟอร์ซ่าอะไรอย่างงี้ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ใช่ใช่ครับ ทีเนี้ยผมก็จะยืนอยู่ข้างหน้าทีนี้ก็พอขี่ไปได้สักพักหนึ่งพอมันเริ่มเข้าที่มืดนะพี่
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
พอเข้าที่มืดปุ๊บ ผมต้องการไฟ
อืมอืม
ก็เลย
เกาะกลุ่มไว้หรือว่าไง
ก็เลยหลีกให้เขาอ่ะหลีกให้รถคันอื่นอ่ะขึ้นมาเพื่อส่องไฟ
อ๋อ อ
ทีเนี้ยพอก็ขี่ขึ้นมาประกบคู่กันมันก็จะอยู่สลับฟันปลาละ
อืมอืม อ่ามันก็จะเพิ่มพื้นที่สว่างให้เรา
ใช่ใช่ท
จะได้ขี่ง่ายขึ้น
ีเนี้ย ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เลยแบบว่าขี่ขี่เกาะกันมาเรื่อยๆเกาะกลุ่มกันมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้ดูดลมกันนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือขี่ต่างคนต่างอยู่ใช่ใช่
เว้นระยะห่างอยู่อ่า
ทีนี้ก็ขี่มาได้สักพอผมเริ่มใส่เกียร์สี่
อ่า
พอผมเริ่มใส่เกียร์สี่เดินเกียร์สี่ได้แป๊บหนึ่ง
อ่า
มันดังตุ๊บ
ปุ้มเสียงมันระเบิดเลย
ตุ๊บเลย ใช่เสียง feel เหมือน feel เหมือนรถกลางขาดหรืออะไรสักอย่าง
อ่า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 
แต่ทีเนี้ยผม ด้วยประสบการณ์เรามันเร็วนะพี่
อ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ยเราก็เลยกำคลัตช์แล้วค่อยๆแตะเบรกแล้วผมก็มองดูรอบเครื่อง
อืม อืม
มองดูรอบเครื่องรอบเครื่องไม่ตก
อืม
ทีเนี้ยผมรู้แล้วว่าเครื่องไม่ได้เป็นไร
อ่าไม่แน่ไม่ไม่น่าจะใช่เอ่อเรื่องเครื่องยนต์
ใช่ครับ ทีเนี้ยพอ
อืม
ไอ้ feel ที่ว่าผมกำคลัตช์แล้วก็ค่อยๆแตะเบรกเนี่ยก็คือตีนผมลากไปด้วยเท้าผมลากลากพื้นไปด้วยก็คือ
อ๋อ
พยุงรถไปเรื่อยๆใช่ครับ
ใช้เท้าชะลอรถช่วยด้วย อืมเพราะว่าจะให้เบรกทีเดียวก็
ยากเลยใช่ครับ
ไม่ได้ อ่า
ทีเนี้ยมันมันมันเข้าที่มืดพอดีไงครับพอมันอยู่ที่มืดใช่ไหมเครื่องมันก็ไม่ได้ดับไฟไฟรถก็ไม่ได้ดับไม่ได้ไม่ได้เป็นไรเลยทีเนี้ยพอมันตุ๊บเสร็จปุ๊บผมก็แบบเริ่มไม่ใช่ละอะไรเงี้ยแต่มันมันเสี้ยววินาทีเองพี่
อืม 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 อืมอืมอืม
ทีเนี้ยมันเริ่มออก
โอ้โหจังหวะคิดนี่แทบไม่มีเลย
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยผมผมพยายามมองช่วงนี้อยู่
อ่า
ผมพยายามมองช่วงรอบเครื่องอยู่ทีเนี้ยผมเริ่มสังเกตดูการสะบัดมันเริ่มถอยเองมันเริ่ม
อ่า อ่า อ๋อการสะบัดมันดิ้น
ใช่ครับการสะบัดมันดิ้นแต่ feel feel คนขับเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ารถเริ่มออกเริ่มออกอาการอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
ทีเนี้ยผมก็เลยประคองรถให้มันอยู่ตรงที่สุด
อ่า
แต่ตอนนั้นรถก็คือเริ่มชะลอลงแล้ว
คือณตอนนั้นนี่คือยังไม่รู้ใช่ไหมว่ายางแตก
ยังไม่รู้ครับทีเนี้ยผมก็เลยแบบว่าพอผมเริ่มเริ่มชะลอใช่ไหมพี่
อืม
ไอ้กลุ่มหลังก็มากันละ
ดีดออโต้เจีโน่มาละ
ทีเนี้ย ใช่ครับมากันหมดแล้วแล้วก็จะมี
อ่า
Forza อีกคันหนึ่ง Forza เพราะว่าเขาจะขี่ประกบพวกกลุ่มหลังด้วยทีนี้มันเริ่มออกออกเยอะละพี่มันเริ่มเบี่ยงเยอะละ
อ่า
เริ่มออกจะขวางละแต่ทีเนี้ยผมก็ดึงกลับมา
มันไม่ใช่อาการของการแบบรถสะบัดใช่ไหมพี่โอ๊ตแต่แค่มันดิ้นเหมือนเลื้อยรถเลื้อย
ใช่ครับไม่ใช่ ใช่เหมือนรถเลื้อยครับ
อ่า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 
ผมก็ค่อยๆดึงกลับมาทีเนี้ยผมก็ผมมีสติด้วยแหละผมก็เลยแบบว่าประคองเบรกช่วยด้วยทีเนี้ยมันรถมันจะหยุดอยู่แล้วผมสามารถดึงรถกลับมาตรงได้ละพอเราดึงรถกลับมาตรงปุ๊บมันเริ่มจะอยู่กลางทางละเพราะมันเป็นสี่เลนเราอยู่ระหว่างกลางละ
อืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ยผมก็เลยแบบว่าประคองรถมาเรื่อยๆพอรถเริ่มจะหยุดนิ่งจะหยุดนิ่งคือผมอะรู้สึกว่าเรามองอยู่ในหมวกอะอย่างมันเริ่มจะหยุดนิ่งแล้วผมได้ยินเสียงรถมันยังเดินหอบอยู่
อืม อืมคือยังไงก็ปลอดภัย
ใช่ครับ
เออชั่วโมงนั้น
ทีเนี้ยผมก็เลยประคองรถมาเรื่อยๆพอรถมันกลับมาตั้งตรงรอบสุดท้ายมันไปโดนล้อเนี่ย
โดนอะไรพี่โอ๊ต
นี่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวพามาดูแผลเลยนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับ
นี่ฮะ
มองเห็นไหม
โอ้โหจาน จานโอ๊ต
ครับผม
โอ้โหด้วงจัด
พอมันพอมันชนฝั่งนี้ใช่ไหมครับมันชนรอยรอยปะถนนนะพี่น่าจะ
อ่า อ่า
feel รอยปะถนนเพราะว่าเท้าผมลากมามันก็มันก็ยังมีสัมผัสอยู่พี่
อืม อืม
ใช่ครับ ทีเนี้ยพอมาโดนฝั่งนี้ปุ๊บมันก็เด้งสวนเลยพี่
อ่า
พอมันโดนฝั่งซ้ายมันเด้งไปฝั่งขวาเลยพี่
เหรอ
ใช่ครับ พอ
มันเด้งกลายเป็นว่าจากดิ้นก็กลายเป็นเหมือนจะออกอาการสะบัด
ใช่ครับ
หรือเปล่า
ใช่พี่
ใช่ไหม
พอพออยู่อยู่นิ่งๆพอ มันกระแทกซ้ายใช่ไหมพี่พอกระแทกซ้ายปุ๊บมันตีงัดไปฝั่งขวาเลยครับ
อืม อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
พอจังหวะที่ผมรู้ว่ามันกำลังงัดอ่ะเอาขวาผมผมถีบรถออกเลย
อืมเหมือนเรากระโดดโยงเหยงขาเดียวแล้วพอเราดีดดีดไปทางซ้ายมันก็จะไปทางขวาดีดไปทางขวามันก็ไปทางซ้ายอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่
อ๋อ
feel นั้นผมก็เลยเลือกเลยว่าผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ล้ม
อ่า
พอล้มปุ๊บผมก็เลยถีบรถออกเลย
ก็คือทิ้งรถเลย
ผมตอนนั้น ผมหักแฮนด์ประมาณนี้แหละพี่แล้วผมก็ถีบรถออกเลย
อ่า เหรอ
ใช่ครับ
แล้วจังหวะจังหวะนั้นก็คือรถเนี่ยสไลด์ไปไหมพี่โอ๊ต
ใช่ครับถีบให้รถมาสไลด์ไป
แล้วคนล่ะ
คนก็สไลด์เหมือนกันครับแต่เพื่อไม่ให้รถมันมากับคนไม่ให้รถมาปะทะคน
อ๋อ อืม
ผมก็เลยเลือกที่จะให้รถออกไปอีกทางนึง
อืม
แต่คน
คนไปอีกทางหนึ่ง
คนก็ไปอีกทางนึง
มันยังไงวะ
แล้ว
จำลองเหตุการณ์หน่อยพี่โอ๊ตอ่า
feel feel รถมันอยู่ท่านี้ใช่ไหมพี่ อ่ะ พอมันเริ่ม พอมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มเลื้อยใช่ไหมพี่พอผมกำลังจะลงอ่ะมันอยู่ท่านี้
อ่า อ๋อ
ผมก็เลยถีบรถออกให้ให้รถอ่ะมันไปอีกทางนึง
อ่า อ่า
ครับ
แล้วพี่โอ๊ตไปทางไหน
แล้วผมก็ลงมานี่เลย
อ่า
ลงมาทางตรงเลยแนวตรงเลย
อ๋อ ก็คือรถมันล้มฝั่งขวาแต่มันสไลด์ไปฝั่งซ้าย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
ส่วนพี่โอ๊ตก็จะโดดออกฝั่งขวา
ใช่ครับ
โอ้โหสติ
เพราะเพราะผมโดดออกฝั่งขวาใช่ไหมครับ
อืม
ผมพยายามผมรู้แล้วว่ามันมีกลุ่มหลังตามมา
อ่า
พยายามจะม้วนตัวแบบให้กลับมาดูเขาอะ
เอากิ้งกิ้ง
ว่าใช่ครับ
อ่า
พยายามจะ กลับมาดูว่ามีรถมาทางไหนเราจะได้หลบ
อ่า
เออเราจะได้หลบถูกแบบว่าเขาก็จะได้หลบถูกเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราถีบรถออกไปใช่ไหมมันก็จะสไลด์ออกไปเร็ว
อืม
คันหลังมาก็เลยปลอดภัย
อืม อ๋อ
ทีเนี้ยเขาก็เลยเห็นว่าผมอยู่กลางถนนเขาก็เลยหลบซ้ายขวาเลยจังหวะนั้นก็คือผมหันมาก็คือช่วงนี้ลง
ไหลลง
ไหลลงใช่ไหมครับ
อืม
ไหลข้างหลังลงทีนี้ก็
ก็คือโดดออกปุ๊บนี่ไหลเปิดก่อนเลย
ไม่ครับผมพยายามพลิกตัวกลับมา
อ๋อ
คือใช้ไหล่พลิกกลับมาครับ
อ๋อ อ๋อไหลพลิกกลับมาอ่าอ่าอ่า
พอไหล่พลิกกลับมาทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผมเห็นหมดเลยว่ารถมาทางไหนมั่ง
อืมอืมอืม
ใช่ครับพอเห็นรถมาทางไหนมั่งทีนี้ก็แบบ feel กลางคืนเนาะพี่มันมืด
อ่า
แล้วมันก็
ถนนไม่มีไฟด้วยจุดนั้น
ไม่มีไฟทีนี้ผมก็เห็นเลยรถผ่านฟุบฟุบฟุบแบบนี้เลย
เออ
ใช่
โอ้โหแล้วณตอนนั้นคือเราอยู่กลางถนน
ใช่ครับแล้วผมพยายามดึงหมวกเพราะว่าผมเริ่มเก็บแขนแล้ว
อ๋อ
เริ่มเก็บแขนผมพยายามดึงหมวกเพื่อจะให้เห็นข้างหลังว่ามีรถมาอยู่ไหม
อ่า หมวกมีรอยไหม
มีครับ
เฮ้ยจริงดิเอา
จริงเดี๋ยวเอาหมวกเอาหมวกให้ดูหน่อย
เออเดี๋ยวเอาหมวกมาให้ดูมาระหว่างนี้ฮะพี่โอ๊ตโอ้โห แต่โชคดีนะพี่โอ๊ตเป็นน้อยมาก
ครับผม
มีศอกมีหัวเข่าเนาะ
จอด ใช่ครับ
สองสามแผล
สองสามแผล
นอกนั้นคือไม่มีฟกช้ำเลยฮะ
ไม่มีเลยครับ
แต่ตรงที่เจ็บใจสุดนั่นก็คือฮะ ลูกรักโอ๊ตโอ๊ตฮะคุณผู้ชม โอ้โหแต่ก็ยังถือว่าโชคดีเนาะพี่โอ๊ต
คือ คือ feel แบบว่าด้วยประสบการณ์ด้วยพี่เพราะว่าต่อให้เราจะรักรถอะถึงจังหวะนั้นเราก็ต้องเอาชีวิตก่อน
อืม อ่าใช่จริง
ใช่ครับ
อืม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 
ผมก็เลยเลือกที่จะถีบรถออก
อืมอืม
ถ้าผมไม่ถีบรถออกรถไหลมาพร้อมผมอะไรเงี้ยน้องคันข้างหลังอาจจะชนรถต่อ
อืมอย่างน้อยนะรถก็รักษาง่ายกว่าคนเนาะ
ใช่ครับ
เออใช้ระยะเวลาแป๊บเดียว
ใช่ครับ
นะโอ้โหดูเอามามาดูกันหน่อยฮะ นี่นะนี่จะเป็นชุดบนชุดบนมีตรงไหนบ้างฮะ
นี่
ส่วนหัวก่อนเลย
หลักๆจะเป็น จะเป็นปั๊มก่อนเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ฐานดำงอฮะทุกคนดูมุมนี้จะเห็นชัดเจนนะครับประกับสายคันเร่งเรียบร้อยฮะ
ปั๊มเบรก หักครับ
โอ้โหปลอกแฮนด์ฮะขาด นี่นะฮะชุดสีก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะหรือหรือหรือใช่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ด้วยอันนี้ใช่ด้วย
อ๋อมันอาจจะข้อกันไปกันมาป่ะอ๋อ
ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ว่ามันล้มแล้วมัน มันสไลด์ไปยาวเลยพี่
อ่าอ๋อโอเคไหนไหนไหนหมวกหมวกหมวกพี่โอ๊ต
ใช่ครับ นี่ครับ
ขอดูหมวกหน่อยฮะ
หมวกก็จะไปลอยตรงนี้ครับ
โอ้โห แต่โชคดีครับหมวกนี่คือจุด
ครับ
safety ที่ดีที่สุดเลยนะ
safe ครับ
คือเวลาไปทริปเนี่ยต้องมีไว้
แล้ววันนั้นเหมือน ปกติผมจะติดกล้อง
อ่า
แต่วันนั้นผมไม่ได้ติดกล้องผมถอดกล้องออก
อ๋อเฮ้ย แปลกไหมโอ๊ต
ใช่ครับ
เวลาเราไม่ได้ติดกล้องเนี่ยมันชอบมีอะไรแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเออ
ทีเนี้ยมันจะมีคนที่แบบว่าเสียดายหมวกผมผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้เสียดายหมวก
อืมอืม
รถถามว่าเสียดายไหมเราซ่อมได้
อยู่แล้ว
หมวกก็ซื้อใหม่ได้
ใช่ แต่คนน่ะคือสำคัญสุดอย่างที่พี่โอ๊ตโอ๊ตบอกแหละพี่โอ๊ตโอ๊ตก็เลยเลือกที่จะทิ้งรถ
ใช่ครับ
นะฮะแต่ต้องบอกว่าเขามีทั้งสติแล้วก็เขาเรียกว่ามีประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับ ทักษะ ใช่ครับประสบการณ์
เออมาเอามาดูแผลกันหน่อยชุดหัวเราไปแล้วพี่โอ๊ต
ครับผม
ด้านด้านไหนอีกอ่ะบังลมตรงนี้
ก็ตรงนี้ครับ
อ่ะส่วนมากจะจะมีแค่ฝั่งขวาเลยใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายนี่คือปลอดภัย
ปลอดภัยเลยครับ
อ่าบังลมชิ้นด้านข้างนะครับก็จะมีรอยถลอกปอกเปิกนะครับจะถือว่าเป็นน้อยมากนะ
ครับ
เออเป็นน้อยมากๆเลยแล้วก็จะมีตรงจุดบังโคลน
ตรง ใช่ครับ
ชุดล้อล้อหน้ามีถลอกไหมพี่โอ๊ต
ไม่ไม่ถลอกครับก็ปกติ
ไม่มีเลย อ่ะปกติไม่เสียศูนย์
ใช่ครับลื่น
คือต้องบอกว่ารถอ่ะมันแค่สไลด์ไม่ได้สไลด์จนพลิกคว่ำนะ
ๆสไลด์ ใช่ครับ
แค่สไลด์เฉยๆนะครับอ่ะล้อหน้าปลอดภัยดีนะครับส่วน เฮ้ยพี่มันโดนแข้งปะวะ มันโดนพวกชุดชุดชิ้นในไหมก็ต้องบอกว่าเหมือนพักเท้าเนี่ยจะเป็นกันล้มให้เราด้วยไปในตัว
ไม่ ใช่ครับใช่
อ่าก็โชคดีไปที่พักเท้ารับไปเต็มๆตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับและนี่ฮะ
ครับ ไป
ที่พี่โรสเคยเล่าให้ฟังว่าไอเสีย ที เอส เค เตอร์ศรีสะเกษฮะ
ใช่ครับ
สั่งทำสองวันเสร็จเพื่อไปผีตาโขนฮะ ตายไปเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม
อันนี้โดนโดนจะเป็นตุ่มสะท้อนแสงกลางถนน
อ๋อเม็ดไฟ
ใช่ครับผม
ไอ้นั่นน่ะตัวดีเลย
ผมหันมาเห็นพอดีพี่จังหวะนั้นคือผมเริ่มลุกแล้ว
เออ อ่า
พอผมลุกปุ๊บผมวิ่งเข้าข้างทางเลย
เออแต่โชคดีนะที่ไอ้เม็ดไฟเนี่ยมันมันไม่ได้สะกิดแรงไปจนทำให้รถแบบ
ใช่ครับ
ดิ้นแรงได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่พี่
เออโอ้โห
อันนี้มันเป็นแบบว่า จังหวะรถมันกำลังสไลด์ไปเข้าข้างทางนี่
อ่า อืมอ่ะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตหมุนหมุนรถหน่อยเดี๋ยวให้คนดูดูช่วงเอ่อล้อหลังแล้วก็ตรงที่มันดุ้งชัดๆนะครับเพราะว่าเราถ้าเกิดเราถ่ายออกมามันจะย้อนแสงเออจุดนี้เลยจุดนี้เลยพี่โอ๊ตอ่ะให้ดูให้ให้ให้ดูเนื้อยางก่อนเลย
นี่นี่ อ่า นี่ครับ
ซึ่งเอ่อพี่โอ๊ตเนี่ยก็มั่นใจว่าเอ้ยยังไงก็ปลอดภัยดี
ใช่ครับ
นะไม่น่าจะมี
ปัญหาอะไร
อะไรเกิดขึ้นเออไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ คือเนี่ยฮะยางจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่โอ๊ต เนื้ออะไรนะ
เอ่อ
เส้นเหล็กหรืออะไรเขาเรียกเออซี่ลวดเออลวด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 
เส้นลวด
ลวดในยางฮะ ออกฮะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าพี่โอ๊ตเนี่ยได้เช็คแล้วคือมันไม่ได้มีลวด
พี่คิดดูว่าผมจอดปั๊มผมเช็คยันกิฟเนี่ยกิฟโซ่แหละ
เออ เช็คหมดเลย
เช็คหมดพี่พวกน็อตพวกอะไรเงี้ยผมเช็คหมดเลย
คือมันต้องละเอียดเนาะ เออพอดีช่วงล่าง
เนี่ยแล้วสาเหตุที่ว่า
เออ
ผมจะให้ดูอีกจุดนึงก็คือ
จุดไหนอ่ะ
ที่ผมบอกว่าผมไม่เคยล็อกจุ๊บหลัง
ฮะ
น็อตจุบหลังผมจะไม่ล็อก
น็อตจุ๊บหลัง
ใช่ครับเห็นไหมผมจะไม่ใส่น็อตตัวเมียเวลาเกิดปัญหาอะไรคือผมจะให้มันรูดไปเลยพยายาม
อ๋อ ให้ยางในมันฟรี
ใช่ครับอย่างน้อยมันยังมีช่วงระยะให้เราตัดสินใจ
แล้วถ้าเกิดไม่ใส่น็อตตัวเมีย เออใส่แค่ไอ้จุกจุกลมเฉยๆเนี่ย ขี่ใช้งานก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ก็ไม่มีผลครับ
เออมันไม่ดิ้นมันไม่อะไรเหรอพี่โอ๊ต
ไม่มีผล ไม่มีผลเลยครับ
เออ
นะครับ
เฮ้ยอย่าบอกว่า test แล้ว
เราต้องการให้มันเราต้องการให้มันรูดไปอยู่ข้างใน
อ่า
ดีกว่าที่มันจะแตกเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อเออเออเออโอ้แต่โชคดีมากนะพี่โอ๊ตที่ต้องบอกว่าเป็นแค่นี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าประสบการณ์ด้วยพี่ประสบการณ์แล้วก็ทักษะใช่ครับ
อืม อืมสติเออทักษะด้วยสติด้วยประสบการณ์ด้วย
สติด้วย ใช่ครับ
ประกอบกันไปนะครับแหมนี่ขนาดพี่โอ๊ตเป็นช่างนะ โอ้โหแล้วคิดดูถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่มีประสบการณ์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ นะพี่โอ๊ต มาถามเรื่องนี้หน่อย
ครับผม
คนดูเขาไม่เชื่อว่าห้าเก้าชักห้าพี่โอ๊ต
ห้าเก้าครับ
เออคนดูคอมเมนต์มาเฮ้ยพี่เสียงยังกับหกหกชักห้า
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมรื้อให้ดู
เออ
อ่า
คลิปหน้าเดี๋ยวลื้อให้ดูก็แล้วกัน
ใช่
นะครับแต่พี่โอ๊ต confirm ใช่ไหมว่าห้าเก้าชักห้า
ห้าเก้าชักห้าครับ
เออโอเคเอาตามนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะก็ลูกรักโอ๊ตโอ๊ตนะครับยังไงก็ซ่อมได้แหละหมวกกันน็อกก็ซื้อใหม่ได้นะครับแต่อะไรตัวบุคคลเนี่ยหายากนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ไม่มีให้เปลี่ยนนะ
ไม่มีให้เปลี่ยนด้วย
เออถ้าเป็นอะไรหนักมานี่คือไม่มีให้เปลี่ยนเหมือนพวกอะไรรถนะบอกตรงอ่ะยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม
ครับผม
story ลูกรักของโอ๊ตโอ๊ตด้วย
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายให้ดูนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทำรถติดต่อโอ๊ตโอ๊ตช็อปนะจ๊ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตแล้วก็โอ๊ตเออ
ครับ
ตามนั้นคือจบน้องไปแล้วสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด